สวัสดีครับแซมนะครับ เจอกันอีกแล้วนะจาก CUTBOY นะครับ วันนี้เนี่ยหลังจากที่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับจากหลายๆท่านเนาะขอบคุณมากๆ ก็มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ ถ้าจะไม่ผิดคุณกฤษดามั้ง อยากให้แนะนำถึงวิธีการปรับหิน ปรับหน้าหินให้มันเรียบนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับ กรณีของหินลับมีดที่หน้าไม่เรียบเนี่ยมันจะเปรียบเหมือนกับเป็นเหมือนภัยเงียบมั้งสำหรับการลับมีดนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยได้สังเกตละว่าจริงๆแล้วหน้าหินของเราเนี่ยมันจะค่อยๆกร่อนลงไปลงไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่ว่าหน้าหินลดต่ำลงไปเรื่อยๆเท่ากันหมดทั่วแผ่นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ปัญหาคือหน้าหินกร่อนลงไปโดยเฉพาะตรงกลางครับ คราวนี้เนี่ยพอหน้าหินกร่อนไปเฉพาะตรงกลางใช่ไหมครับ มันจะเหมือนกับเป็นลานสเก็ตบอร์ดครับ แล้วมันจะทำให้เวลาเราลับมีดเนี่ยเราลับไม่คมครับ เดี๋ยวจะสาธิตสาเหตุว่าทำไมหินถึงจะกร่อนเฉพาะตรงกลางหินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันนะครับว่าหินเนี่ยมันโค้งได้ยังไงนะครับ เราอาจจะไม่เคยสังเกตนะ เวลาเราลับมีดของเรา แต่เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะครับ ตามธรรมชาติของคนเนี่ยการที่จะลับมีดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ลับทั่วทั้งแผ่นได้ ถูกไหมครับ เราไม่สามารถที่จะลับทั่วทั้งแผ่นหินได้ อย่างน้อยเนี่ยจากที่สังเกตทำช้าๆนะครับ ขึ้นไปเนี่ยเราคิดว่าสุดแล้วใช่ไหมครับ มันเหลือตรงนี้ครับ ลงมาคิดว่าสุดแล้วใช่ไหมครับ ยังเหลือตรงนี้ครับ จะทำตรงเลยก็ได้นะ แต่มันอาจจะฝืนธรรมชาติของตัวเองถูกไหมครับ สังเกตว่าเวลาเราลับไปสักพักเนี่ยมันจะมีพวกเศษโคลนทั้งเศษของหินเศษของเหล็กออกมาเนี่ยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเศษของหินเนาะเศษของหินมาจากไหนอ่ะมันก็มาจากตัวหินก้อนนี้นั่นแหละถูกไหมครับ มันออกมาแสดงว่าหินก้อนนี้มันจะต้องหายไป นั่นหมายความว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของหินที่ถูกมีดตั้งแต่ part เนี้ยลงมาถึง part เนี้ย มันหายไปครับ นั่นแสดงว่าหินต้องไม่เรียบเท่ากันแล้ว เพราะตรงนี้ยังอยู่ คราวนี้มองด้วยตาเปล่าอ่ะมองไม่ออกหรอกว่าหินไม่เท่ากันใช่ไหมครับ เรามีวิธีเช็คครับ เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูนะ ไม่ต้องทำอย่างนี้ที่บ้านก็ได้นะครับ ผมขีดตารางไว้เนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเราเอาหินออก นะครับ ถ้าหน้าหินหายไป และหินเรียบเท่ากัน ตารางเนี่ยไม่ต้องหายไปด้วยเท่ากันหมดใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในกรณีที่ว่าหินหน้าไม่เรียบ การที่จะทำให้หน้าเรียบได้เนี่ย เราต้องใช้หินพิเศษที่เรียกว่า flattening stone ฮะ flattening ก็คือการทำให้เรียบ flat ที่แปลว่าเรียบแบนนะครับ flattening stone นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ flattening stone คือตัวเนี้ยนะครับ ก็คือเจ้าหินที่หยาบมากๆเลย เราจะถูเพื่อให้หินเขาเรียบ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แช่น้ำก่อนนะ มันจะได้ไม่ต้องลื่นมาก ดูสิครับ ถ้าหินเรียบเท่ากันเนี่ย ส่วนที่มันออกกับส่วนที่มันไม่ออกเนี่ย มันจะต้องไม่เกิดขึ้นถูกไหมครับ นั่นแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยหินไม่ได้เรียบครับ เดี๋ยวดูใหม่ครับ หิน flattening stone เนี่ยมันใหญ่ถูกไหมครับ แบนเรียบ เวลาเราถูเนี่ย ส่วนที่เขาหายไปเนี่ยก็คือส่วนที่ถูก flattening stone ถูออกถูกไหมครับ ส่วนที่เขาไม่หายไปแสดงว่าไงครับ มันอยู่ต่ำกว่าตัว flattening stone ฮะ มันอยู่ต่ำกว่าส่วนที่มันหายไป นั่นหมายความว่าหินจริงๆแล้วก็นี่ไม่ได้เท่ากันนะครับ คอยเอาน้ำใส่เรื่อยๆ เดี๋ยวดูใหม่ฮะส่วนที่นูนลายของปากกาเมจิกถูกขูดออกไปแล้ว ส่วนที่ต่ำยังมีปากกาเมจิกอยู่ สาเหตุของการเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะเวลาเราทำ flattening stone เนี่ยเราลูด มันก็เลย slope ลง และตรงนี้มันก็เหมือนเป็นภูเขาเล็กๆอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งมันไม่เรียบ เราจะต้องให้มันเรียบ รู้ได้ไงเหรอว่ามันเรียบแล้ว ก็ต่อเมื่อปากกาเมจิกมันหมดไปแล้วอะฮะ นั่นแหละคือเรียบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำจนกว่ามันเรียบครับ การใช้ flattening stone เนี่ยนะครับ วางหน้าไปกับหิน ถูขึ้นลง กดลงไปด้วย แต่ไม่ต้องกดมากนะครับ เมื่อรู้สึกว่ามันฝืด เติมน้ำ แล้วก็ถูใหม่ จะสังเกตว่า เอ่อ เราทำไปได้สักพักแล้วนะ รอยตรงหัวท้ายก็ยังไม่หมดนะครับ ก็วันนี้ไม่ต้องเล่นไหล่ไม่ต้องเล่นอกแล้วนะฮะ heart rate นี่ได้เต็มๆเลยวันนี้ เหมือนพายเรือ ใช่ไหมฮะ ต้องขอบคุณคุณกฤษดามากที่ให้คอมเมนต์ที่มีประโยชน์นะครับ จะสังเกตว่าเวลาเราทำไปสักประมาณ ห้าหก นาทีเนี่ยหายไปเยอะแล้วเห็นไหมครับ จากที่ตอนแรกยังมีตารางเหลืออยู่เยอะเนี่ยเริ่มหายไปบ้างแล้ว นั่นหมายความว่าตรงกลางที่มันเคยเป็นภูเขาก้อนเล็กๆเนี่ยมันลงไปเรื่อยๆแล้ว ก็ให้มันหมด ถ้าหมดลายหมดนั่นหมายความว่า เรียบเท่ากันหมดนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ที่แล้วล่ะนะครับ จะสังเกตได้ว่า เรายังมีนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ซึ่งมันเป็นเป็นแผลที่ลึก พอเราคำนวณดูแล้วเนี่ย การที่จะเอาหินทั้งก้อนให้มันกร่อนลงไปให้เท่ากับความลึกที่จุดใดจุดหนึ่งจุดเล็กๆเนี่ย มันได้ไม่คุ้มเสียนะครับ เราก็เอาให้ได้สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหินทั้งก้อนเนี่ยให้มันเรียบเท่ากัน นะครับ ตอนนี้เนี่ยหินก็น่าจะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ น่าจะใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ อ่าก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ กดหัวใจกันทุกคอมเมนต์นะครับ ก่อนที่จะจากไปก็อยากจะขอความกรุณาเนาะ ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ก็จะถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยสำหรับตัวผมเองแล้วก็ทีมงานนะครับ ก็วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ